สวัสดีครับ เราก็มาอยู่ใน can gmm Tv เราก็จะมาสอนแฮก agar dot io แต่ไม่ได้แฮกตัง แฮก skin Platinum ฮะ มาขั้นตอนแรกคุณต้องมี Apk Editor ฮะ โหลดได้ตาม Play Store เลยฮะ แล้วก็อันพอโหลดเสร็จเราเข้ามาเลย แล้วเข้ามาอันที่สอง F อ่า Set Application for App อ่ะกดไปที่ agar dot io Simple Edit อ่ะ อันที่สองเลย และอันและอันที่สองอีกครั้งฮะ อันที่สองสามครั้งเลย และอันที่สองอีก อ่ะ คุณก็จะเห็น skin ต่างๆฮะ ใครใครที่ไม่ทันกดใหม่ได้ ผมทำไอ้ลูกศรจุดๆเนี่ยด้วยฮะ อ่า เพื่อเห็นได้ชัด เห็นได้ว่าจะมี skin ต่างๆ นี่คือทุกอย่างเนี่ย agar dot io ฮะ skin เล็บนี้ อ่า ถ้าคุณมี skin อะไรสักอย่างที่ถูกๆอ่ะ อ่ะ หรือเอา skin ที่ได้มาฟรีที่เราเก็บเวลนี่ อย่าง อ่า ไม่ใช่ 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 ผิดอันนะ อย่างเช่น แต่ถ้าคุณจะแฮกนะ ขั้นตอนแรกคุณต้องมี นี่ คุณจะเห็นได้ว่า เนี่ย ตรงเนี้ย ตรง ตรง F เนี่ย จะเป็นไฟล์ จะเป็นพวก เขาเรียกนะ แมลงวันนะฮะ ให้คุณกดไปที่นี่ฮะ อันแรก ปุ่มแรก แล้วก็เลือก skin ของคุณ อ่า ที่คุณจะเอา แต่ผมจะเอา spy ฮะ เดี๋ยวผมเอา skin หนึ่งก่อน นี่ฮะ ผมก็แฮกมาสอง สาม skin แล้ว เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ skin ที่ผมมีฮะ แป๊บนึงฮะ รอก่อนนะครับ อืม โอ้โห อันนี้ ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว อ้าวหมด ยังไม่หมดอีกเหรอ อ่า เดี๋ยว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  ทำไม skin ที่ผมมีมันมีน้อย มีน้อยมาก เดี๋ยว อืม อ่า skin snake แล้วกันฮะ อ่ะ ยอม ผมไม่อยากใช้ snake ผมเกลียดงู ผมเกลียดงูฮะ เดี๋ยวผมกดอันที่อันแรกอ่ะ แล้วเนี่ย ผมจะเอา skin spy เนี่ย นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็เนี่ย เลือก เห็นไหมว่า นี่ แล้วเราก็กด save อันที่สองอ่ะ หนึ่งฮะ กดยากซะเหลือเกิน เอาผมเอา skin มาจากไหนเหรอครับ ให้คุณพิมพ์ไว้ว่า agar dot io skin นะ คุณแล้วก็ใส่ชื่อ skin ที่คุณต้องการ นี่ แล้วมันจะขึ้นอะไรนี่ใช่ไหมครับ แล้วแล้วคุณก็กด save ฮะ save อ่ากด save คุณต้องรอ รอนะฮะ ผมไม่รู้นะว่ากดไอ้นี่ต่อกด stop ตรงไหนของ เอส ซี อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ รอฮะ ต้องรออยู่สองครั้งฮะ อ่ะ พอกิ้งแล้วกำลังทำงานฮะ สามารถโหลดได้ ใน Play Store เลยแอปนี้ รับรองทำได้ชัวร์ อ่า อ่า เดี๋ยวค่า ค่ามันมาปุ๊บ มันจะขึ้นลูกศรถูกฮะ สีเขียว แล้วจะบอกอะไรบลาบลาบลา ผมก็ลืมเหมือนกัน ความสำเร็จผมทำได้เมื่อคืนนะ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณ คุณ คุณ คุณคนหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นคนต่างชาติฮะ อ่า thank you มากเลย thank you มากอะ very much อะ อยาก อยากแฮกกากามานานละ ได้ทุก skin นะ อืม นานจังเลย อ่า นี่ขึ้นมาอย่างนี้ จะมีโฆษณาขึ้นมาด้วย นี่จะมีขึ้นลูกศรถูกอย่างนี้อ่ะ อ่ะ แล้วคุณกดไปที่ install นี่ อ่ะ คุณ ถ้าคุณไม่อยากติดตั้งใหม่ แต่ถ้าไม่ได้ฮะ อ่า ลบอาก้าออก แล้วก็ กด install ในนี้ฮะ อ่า รับรองกดได้แน่นอน อ่า แล้วพอ พอทำ พออยากเปลี่ยนอีก เราก็ อ่า กดเหมือนผมเลย ผมไม่รู้อ่ะ นี่แหละ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ง่ายมากอ่ะ บอกตรง เป็นอะไรที่ง่ายมาก อ่ะ เออมีปุ่มผมกดสองนิ้วมันเลยมีอย่างนี้สองอันนะฮะ โฟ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  โฟ อ่าคุณอาจจะได้ยินเสียงทีวีผมก็ได้ ดูหนังฮะ ดูหนังดูหนัง โอ้โห แล้วก็รอไปก่อนฮะ อืมกี่นาทีแล้วอ่าหกนาทีเอง นาน ออกตรงแป๊บเดียวเอง ผมทำก็ไม่ ผมทำครับผมไม่อัดผมก็แป๊บเดียวเอง <coughs> ขอโทษครับ แสบคอ ไอฮะ ไม่รู้ไอเพราะอะไร ก็ไอเมื่อกี้น่ะ <coughs> คันคออ่ากดได้แล้วอ่ามันจะขึ้นติดตั้งแอปพลิเคชัน มันคุณคุณต้องกดยอมรับแอปพลิเคชันก่อนมันจะขึ้นอะไรให้เนี่ยแหละ คุณต้องอ่าเรามาเปิด Agar dot io ดูกันเลย เมื่อกี้ผมใส่ตรง skin Sonic ใช่ไหม skin spy อ่ะอ่าแป๊บนึงฮะเน็ตช้าหน่อยแป๊บนึงขอเข้าใหม่ อ่ะผมใช้เน็ตนี่ดีกว่าไอ้นั้นมันช้าอ่า มา ไม่ทำให้ดูเลยนี่เห็นไหมนะฮะ อ่านี่ไงเห็นไหม skin Sonic เป็นอย่างนี้ อ่ะ มาดูกันเลย <laughs> อ่า เนี่ย skin spy อ้าวเห็นเห็นฮะเขาเห็นเขาเห็น หนูเอาที่หนึ่งมาฝาก ไม่เอาไม่ต้องการ <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเขาไม่เห็น ว้าว เกือบเลย อ่าแต่ตายตอนนี้เลือกเลย Number one ไอจะ number one ให้ดูเลย เดี๋ยวหาศัตรูก่อน ว้าวไม่อ่ะ เห็นไหมครับก็เป็นนี่แหละครับโอเคนะเข้าใจกันนะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย เราก็ขอลากันเพียงแค่นี้แล้วครับใครทำไม่ได้ก็มาบอก ด้วยนะครับว่า ทำไม่ได้เดี๋ยวผมจะลอง ดูปัญหาก่อนว่าถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวผมดูให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู